วันนี้ก็มาแนะนำกิจกรรมดีๆกันอีกแล้วนะครับสำหรับการเก็บทรัพยากร ก็รอบนี้ก็จะเป็นการบริจาคคิวนะครับ ซึ่งผมได้ย้ำเสมอว่าตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับกิจกรรมพวกนี้พยายามดองเอาไว้บ่อยๆนะแล้วก็ขยายฐานผลิตให้เต็มเข้าไว้ เพราะว่าเผื่อเวลาอย่างกิจกรรมอย่างยุคทองมาเนี่ยก็เพื่อนๆก็สามารถไปเอา top 1%เพื่อรับตัวที่เป็นเพชรได้กิจกรรมนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นการบริจาคไปเรื่อยๆซึ่งไอเทมที่ ใช้ได้รับกลับมานะก็จะเป็นชิ้นส่วนท็อปปิ้งนะครับ แล้วก็จะเป็นพวก อย่างไอ้ลูกกวาด EXP นะครับสำหรับที่ช่วงนี้มันเป็นขยาย patch เลเวล 75 ด้วยนะครับ หลายๆคนก็น่าจะขาดตัวนี้นะครับ ก็พยายามมาส่งตัวนี้ แล้วก็การส่งก็จะมีหลักการเช่นกันนะครับ ก็คืออย่าส่งจนแบบให้จนหมดนะ ก็พยายามส่งพวกที่มันแบบมีเยอะๆ อันไหนเริ่มน้อยอย่างอันนี้อย่างนมผมมีน้อยผมก็ไม่ส่งนะครับ ก็รีทิ้ง พยายามส่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มันมีเวลานับตั้งแต่มันเริ่มกิจกรรมประมาณ 6-7 วันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้รีด้วยทองนะสำหรับ2อันนี้ที่เป็นทรัพยากร เพราะว่ายังไงมันก็ถูกจำกัดอยู่แล้ว พยายามอย่าส่งจะเป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆต้องเอาไปส่งพวกรถไฟกับบ้านนกด้วย ก็พยายามคำนวณดีๆนะครับ แล้วก็มันจะได้แต้มกิจกรรมตัวนี้ที่เป็นสีเงินๆเนี่ยเพื่อไป เป็นตัวนี้นะครับ แข่งกิจกรรม เนี่ยแล้วก็จะมีคะแนน1เท่า 1% ก็จะได้เพชรนะครับ มีลูกบาศก์ให้ด้วย แล้วก็มีระดับการช่วยเหลือรางวัลการช่วยเหลือนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นหลักๆนะครับสำหรับ ช่วยเหลือกิลของคุณได้โดยการบริจาคแค่นั้นเอง เพราะว่าสิ่งที่คุณได้กลับมาก็จะเป็นทรัพยากรสำคัญอย่างเศษท็อปปิ้งนะครับ สามารถฟาร์มได้ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ลูกกวาด EXP นะครับอย่างนี้บางอันผมเริ่มเหลือน้อยก็อาจจะไม่ส่งรีทิ้ง แล้วก็รอเวลานะครับ 10 นาที 20 นาที 30 นาทีเข้ามาดูทีหนึ่งโอเค อันนั้นเป็นทรัพยากรตัวรองนะครับสำหรับผมอะตัวเนี้ย2ตัวเนี้ยมีค่อนข้างจะล้นแล้วแหละทั้งลูกกวาด EXP ทั้งเศษท็อปปิ้งนะครับ ทีนี้ผมจะมาบอกจุดสำคัญของกิจกรรมนี้จริงๆนะครับ มันอยู่ที่ช่องที่ 3 นี่ ก็คือมันจะมีตัวที่เป็น mission นะครับ พิเศษบางอย่างที่จะมีของรางวัลอย่างพิมพ์ตัดคุกกี้นะครับมาให้ ซึ่งก็จะมีอยู่หลักๆอยู่ 3 อันที่มันจะได้พิมพ์ตัดนะครับ ก็จะมีชนะ Kingdom Arena นะ อันนี้ผมก็ทำครบแล้ว โอเค ขอรับรางวัลไปนะครับ แล้วก็จะมีบางอันที่ดีอย่างพวกตัว Arena นะครับ ก็อาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่ว่าผมจะเล็งแค่ตัวที่เป็นพิมพ์ตัดนะ ก็คือผมจะเอาทองมารีเฉพาะช่องที่3เนี่ยเพื่อหาตัวที่เป็นพิมพ์ตัดนะครับ ก็หาไปนะครับ มันจะมีอีก2อันก็คือ อย่างนี้เคลียร์การสำรวจโลกความมืด10 ครั้งนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยถือว่าทำได้ง่ายกว่า Arena นะ เพราะ Arena มันยังต้องแบบไปตี แล้วก็หรือว่าบางอันจะเป็นบางตีเพื่อให้ชนะนะ อันนี้ก็จะได้พิมพ์ตัดเช่นกัน ซึ่งก็คือมันให้เคลียร์ความมืดนะครับ ซึ่งสามารถใช้ตัวนาฬิกาได้ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดคนที่แบบฟาร์มตัวที่เป็น ตัว ท็อปปิ้งนะครับ cool time เยอะๆ ก็แนะนำว่าตั้งแต่ EP 4 ความมืดเป็นต้นไปนะ สามารถหาท็อปปิ้งตัว cool time ตัวเนี้ยได้นะครับ อันนี้ผม EP 4 ผมก็เคลียร์หมดแล้ว เดี๋ยวจะไปหาที่ EP 6 นะครับ ผมจะหาแค่ด่านที่เป็นท็อปปิ้งของ full time นะซึ่งต้องใช้เยอะนะครับ ก็เคลียร์ไปนะครับด้วยอันนี้แล้วก็พยายามเก็บตัวที่ stamina ไว้เนี่ยเพื่อใช้กับการเคลียร์พวกนี้ เวลาตัวที่ mission เคลียร์ความมืดมานะครับ ก็จะสามารถเคลียร์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อไปเก็บพิมพ์ตัดอันนี้6ครั้ง9ครั้งนะครับมันก็เคลียร์อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เคลียร์ได้รอบเดียวพอ ก็เก็บจำนวนครั้งไว้นะครับเดี๋ยวค่อยไป เราก็จะได้พิมพ์ตัดมาแล้วนะครับสำหรับการเคลียร์หมวดความมืด เราก็จะมีงานหนึ่งเป็นตัวที่เป็น เข้าร่วม arena นะครับ ก็จะได้พิมพ์ตัดเช่นกัน จะมีอยู่แค่3อันนี้แหละที่ได้พิมพ์ตัด แต่เดี๋ยวผมรีหมดนะครับเพราะว่าไม่ค่อยจำเป็นสำหรับผมอันนี้เข้าร่วม Kingdom Arena อันนี้จะต้องใช้เวลาหน่อยนะก็จะได้พิมพ์ตัดเหมือนกันเช่นกันก็จะมีเข้าร่วม Kingdom Arena 10 ครั้งนะครับสำหรับสายที่ตี Arena บ่อยๆนะ อย่างเมื่อกี้แค่เข้าร่วมนะครับก็คือตี10 ครั้งไปเลยก็ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้เพชรมารีตั๋วนะส่วนใหญ่ผมจะใช้ Mileage ซื้อเอา แล้วก็ซื้อ Mileage เอาดีกว่านะครับแล้วค่อยมาตี ก็นั่นแหละมาแนะนำกิจกรรมดีๆนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยเป็นพวกสายชอบหาทรัพยากรนะโดยเฉพาะที่เป็นพิมพ์ตัดแล้วก็พวกเพชรเนี่ย ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมผมถึงมีตัวพิมพ์ตัดกับเพชรนะครับมากมายในการสุ่มทุกครั้งนะแต่ผมก็จะมี limit ในการเก็บแต่ละตัวนะอย่างโดนัทเนี่ยถือว่าเป็นตัวสำคัญที่ใช้ในการ ลุยบอสชาเอมแล้วก็ลุยด่านได้พอสมควรแล้วก็ใช้เป็นทีมนะครับโดนัทมิลกี้เวย์ในการตีพวกค่าพลังสูงๆแต่ว่าสำหรับผมนะครับก็คือจะไม่ได้กดตัวนี้เยอะก็คือจะดองไว้สำหรับตู้ต่อไปต่อ เพราะสำหรับผมมองว่าตัวที่เป็นสายแท้งการเพิ่มดาวขึ้นไปเยอะๆมันก็ไม่ได้แบบเก่งเทียบเท่ากับพวกตัว damage ก็อาจจะทำให้ damage กับบอสชาเอมเพิ่มขึ้นต่อ1ดาวสักประมาณ 4-5 ล้านก็ไม่ได้จำเป็นมากเดี๋ยวค่อยไปเก็บตกเอาจากพวกร้าน arena นะครับแบบที่มันจะมีมาแล้วก็ร้านกิลร้านตัวร้านหอยก็จะมีมาเรื่อยๆนะแล้วก็การสุ่มในตู้ต่อไปก็จะมีโอกาสในการได้ตัวเก่าๆเดี๋ยวผมก็ทำพวกเนี่ยตัวใหม่ๆที่ล่าสุดเนี่ยอย่างบูพายอย่างเงี้ย
เวลาอ่านหนังสือทำให้อยาก
อย่างมิลกี้อย่างเงี้ย
ใหม่เอี่ยม
เนี่ยเดี๋ยวก็ปั๊
ไปด้วยผู้โดยสาร
มดาวขึ้นไปได้นะครับ
ทางไปโลกในฝันล่ะ
แค่ให้เวลามันหน่อยนะอย่างนักพยากรณ์ผมก็เนี่ย แล้วก็ยังมีพวก ยังมีพวกกล่องของ Epic ใหม่ๆมันก็มีมาเรื่อยๆนะตัวใหม่ๆก็จะมีให้หาจากกล่องอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ค่อยกังวลนะครับในการสุ่ม ก็สำหรับสายขยันนะครับก็จะสามารถเก็บทรัพยากรอย่างพิมพ์ตัดได้ค่อนข้างเยอะจากครั้งนี้คิดว่า ระยะเวลา 6-7 วันผมว่าจะเก็บได้ประมาณ 50-60 พิมพ์ตัดถ้าเทียบเป็นเพชรก็แบบหลักหมื่น 20,000 อยู่นะครับโอเค ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดติดตามสำหรับวันนี้ผมPICzขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ